จะมีใครดูไหมนะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อันนี้ขอรบกวนทุกคนนะครับ กลัว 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 กลัวทุกคนจะเข้าใจผิดนะครับ ก็ ก็ อ่า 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 อันนี้ขายเสื้อใช่ไหมครับ เสื้อฮันน่านะครับ ก็ วันที่เริ่มขายวันแรกวันที่สิบห้านะครับ ก็ตัวสีเทานี้นะ ตัวสีเทานี้นะครับ ก็จะเป็นตัว limited ที่อันนี้ตั้งใจทำขึ้นมานะครับ ก็มีขายเฉพาะใน ในวันที่สิบห้ากับสิบหกนะครับ ก็ มีจำนวนจำกัดนะ แต่ว่าตัวสีดำก็เอาไปขายเหมือนกัน ไม่ ไม่ได้มีขายแค่แบบ อ่า สองร้อยยี่สิบตัวอะไรเงี้ย เราก็จะมีตัวสีดำเข้าไปขายเหมือนกัน แต่ว่าตัวสีเทาเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็ หมดแล้วหมดเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวสีดำอะครับ เดี๋ยวมันจะมี จากรอบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามีไปสั่งรอบออนไลน์อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะมีสิ่งของอื่นๆต่างๆด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีแค่เสื้อมาขายก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้เพิ่งซ้อมคอนเสิร์ตครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งเห็นข่าว จริงๆอันนี้เพิ่งเห็นข่าว เพราะว่าก็เพิ่งคุยกับสกายมา สกายก็เพิ่งบอกอันนี้ เพราะว่าระหว่างนั้นอันนี้ก็ซ้อมอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เพิ่งได้รับเรื่องว่าแบบ ว่าแบบมีแบบมี คนตั้งใจมาหาแบบพวกเราสองคนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบบได้ ได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ อยากขอบคุณเลยอย่างแรก แล้วก็แบบ อันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดีกลัวพูดออกไปไปแล้วมันผิดหรืออะไรแต่ว่า แบบ ก็ขอให้แบบ พี่ๆหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องๆปลอดภัยนะครับแบบ แบบว่าขอบคุณจริงๆที่แบบมาหากันอะไรเงี้ยแล้วแบบ อันนี้ก็จะอันนี้กับสกายจะตั้งใจทำคอนนี้ให้ดีแบบเหมือนที่ที่แบบตั้งใจมาหานะครับแบบอันนี้ก็ แสดงความเสียใจด้วยถือว่าถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วมันผ่านไปแล้วเนาะแบบขอให้แบบ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้แบบไม่มีเรื่องร้ายๆใดๆเกิดขึ้นแล้วนะขอให้ มันหมดมันหมดไปพร้อมกันเลยแล้วก็มาเจอเรื่องดีๆกับนานินะครับแบบดูแลตัวเองดีๆนะครับแบบ หายไวๆรักษาสุขภาพตัวเองดีๆแบบหลังจากนี้นานิเชื่อว่าจะผ่านเรื่องดีๆไปแบบนานิก็เคยเจอเรื่องร้ายๆครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีแต่เรื่องดีๆครับนานิรับประกันนะสู้ๆครับ สู้ๆเลยแล้วก็ ฝากนะครับเดี๋ยวนานิตื่นเต้นมากนานิสกายตื่นเต้นมาก อ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> นะครับก็ ฝากฝากสกายนานิ Phenomenal Fan Con ด้วยนะครับ ก็จะถึงวันจริงละใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็สามารถดูทาง live streaming ได้นะครับซื้อบัตร live streaming ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะมาบอกแค่นี้แหละแล้วแบบช่วงนี้ใครแบบ ป่วยหรือใครอะไรเงี้ยใครที่จะมาอะไรเงี้ยครับก็เดินทางแบบเดินทางใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยแบบขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆเยอะๆนะครับอะไรที่แบบไม่ไหวก็อย่าไปฝืนร่างกายมันแบบ แบบเรา เป็นห่วงทุกคนนะครับแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นอะไรมันอันตรายนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะรีบไปแล้วนะครับ ไปพักผ่อนกันนะครับตีหนึ่งแหละขอโทษนะครับที่ประมาณดึกแต่ก็ฝันดีนะครับเจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ ฝากน้องนีออนน่าด้วยนะครับฝากน้องนีออนน่าด้วยน้องนีออนน่า ฝากฮันน่าด้วย นี่ limited นะมีแล้วด้วยนี่ โคตรจะ bad ใครอยาก bad ก็อย่าลืมภาพนะครับ ฝากนานี่กับสกายด้วยนะครับ บ๊ายบายฝากน้องสมายด้วยนะครับฝากน้องนีออนน่าน้องสมาย แบบลูกๆของสกายนานี่ทั้งหลายนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ